สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเจ้แดง มาแล้วค่ะมาแล้ว มาหยังติ มาทั้งหวยมาทั้งยาสีฟัน ถึงรับมาถึง ใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะ หน้าตา ของยาสีฟัน เจ้แดงก็เพิ่งเห็นเพิ่งจะวิเคราะห์ไปพร้อมกันกับท่านผู้ชมเนาะ บูม บูมยาสีฟัน ของบูม ดีแน็ก โอ้หลอดใหญ่ค่ะ หลอดใหญ่ กำเต็มเลย กำเต็มเลยค่ะเบิ่งมือเจ๊แดงยาวขนาดไหน เพิ่งเปิดได้ค่ะเพิ่งเปิดพร้อมท่านผู้ชม เขายังไม่แกะพลาสติกหรือเปล่า ยาสีฟันอยู่ไส บีบออกมาจะเป็นลักษณะใด ลักษณะใดเบิ่งจ้อยกันค่ะ ออกหรือยัง หรือว่าต้องหมุนอันนี้ออกก่อนค่ะ อันนี้มาหวยแม่กัลยาโอ้ต้องมีแกะข้างในเนาะ ต้องแกะข้างในก่อนเหมือนยาสีฟันทั่วไปนั่นแหละค่ะ เมื่อสิบีบออกโลดคือ คอนเกตไก่ซิดมันบ่ออกเด้ค่ะเนาะ มันต้องมีอะไรแกะอยู่ข้างในนี่ฝาแกะ อยู่ตรงนี้ ถ้าแกะออกถ้าไม่ได้แกะ แกะบ่ออกก็เล็บจิกลงไปเลยค่ะ เล็บจิกลงไปเลยค่ะ จอดดูแลแหละปองน้อยๆแล้ว แกะออกมันเบิดเลยมันสิปองใหญ่ส่ำใด สิหูใหญ่ส่ำใด มันก็สิปิดด้วยตัวนี้อีก ยาสีฟันบูม มันก็จะมาอย่างนี้ เป็นอ๋อเป็นเนื้อเจลใสค่ะ เป็นเนื้อเจลใส บีบออกมาได้กินเลยค่ะ รสชาตินี่ สะอาดบ่ เป็นเจล เดี๋ยวจักหน่อยลองไปแปรงเบิ่ง เป็นเจลค่ะเป็นเจล เบิ่งมันมหัศจรรย์ส่ำใด299 บาทค่ะ ส่ำราคาที่เจ๊แดงซื้ออยู่ตามท้องตลาดเจ๊แดงก็ใช้อยู่ที่100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาทน้อยกว่านี้น้อยกว่านี้ อันนี้299กินน้ำกัน มันหอมบ่ บ่หอมปานใด ครีม ครีม เอาว่าด้วยได้ให้ยับเข้าใกล้ <laughs> สั่งเข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้ก็ 1,300 เนาะ 1,300 เดี๋ยวอีกหมดหน้าฝนนี้เราก็จะจัดโปรแล้ว หลังจากกฐินเฮาสิจัดโปรลดราคาให้ท่านผู้ชมอยู่ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าฝน ไปก่อน อดเอา อดเอา ช่วงหน้าหนาวได้ทาครีมสวยๆ งามๆ จัดโปรอะไรคืออะไร เดี๋ยวอาจจะเนาะ สั่งเข้ามาได้ค่ะ ชุดสีส้ม ลดฝ้ากระจุดด่างดำ สบู่สีส้มเนาะ แล้วก็สบู่สีขาวหน้านุ่มนวลอ่อนหวาน เมื่อกี้เขาเจ้าก็มาซื้อกลับบ้าน หมู่บ้านเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่บ้าน แถวบ้านนี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ้านใหม่มา ขี่รถเก๋งมา มื้อนั้นขี่รถเก๋งมาเนาะ มื้อวานขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Jedank สั่งซื้อสินค้าก็มา คนแก่เว้ามากเว้ามากก็อยากให้ท่านผู้ชมใช้ของดีๆ คนแก่แล้วมันก็เจ็บกับปวดบำรุงตั้งแต่มื้อนี้เด้ คนวัยรุ่นก็ได้ ตาชัยยาเพิ่นว่ากินแล้วนอนหลับ กินแล้วบ่ปวดเอว Jedank ว่าสิกินก็ยังบ่ทันกินนี่ รู้สึกปวดมื้อคืนนี่ จักปวดเส้นหรือปวดเอ็น ถ้าปวดเส้นบ่หายเด้อค่ะ ถ้าปวดกระดูกหาย ถ้าปวดกระดูกหาย เพิ่นว่านอนหลับ Jedank ขอกินยานอนหลับของหมอก่อนในช่วงนี้ เดี๋ยวยานอนหลับหมอเบิดก่อน จึงสิลองกินลองเบิ่งเนาะ ไปยาวินแก้วินแก้เวียน เอ้า ใส่ละเลขเฮา เลขเฮาอยู่ไหน อันนี้ ของคุณกัลยางวดก่อนก็บ่เข้า บ่มีไผเข้าจักคนดอกค่ะงวดก่อน อย่าถามถึงว่างวดก่อนเลยเนาะ งวดนี้ก็ได้กลุ่มกันมา เบิ่งนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ให้กำลังใจ Jedank ด้วย วันนี้สิถูกหวยรวยๆ ไปนำกัน ปู่จอมปลวกก็สิตามให้ค่ะ อาจารย์ดีก็สิตามให้ เซียนยิ่งยงก็สิตามให้ ไอ้เซียนต่างๆ เนาะ มาเปรียบเทียบ เดี๋ยว Jedank สิพาวิเคราะห์เจาะตัวใด งวดก่อนวิเคราะห์เจาะตัว 12 โอ้ย คันออก 12 ถือเป็นล้าน ดวง Jedank กำลังมา สิถืกอีกวันที่ 16 นี่ ถืกอีกวันศุกร์ จันทร์ เอ้ย วันพุธ เสาร์ วันพุธ วันพุธนี่เดือนสกาว เฮง วันพุธอันดับ 1 วันศุกร์นี่อันดับ 4 วันพฤ วันอีหยังเนาะ อีกวันหนึ่งน่ะ จำบ่ได้ จำได้แต่วันของเจ้าของง่ายๆ เนาะ จำได้ละวันหยัง เดี๋ยว Jedank เบิ่งกัน สิมีวันหยัง จำบ่ได้ มันอยู่ในเครื่องนั่นเนาะ อยู่ในเครื่องนั่น ที่แน่ๆ วันพุธเดือนสกาวก็สิถืก เจ๊แดงก็สิถืกเลขอีก ถืกรางวัลใหญ่ๆ นะ ตุ่มตามมาโลดนะ ได้ใส่บุญกฐินนำกันเฮา กับผู้ใดถืกเลขก็ ขอประกาศว่าบุญกฐินเริ่มแล้วเด้อ เริ่มนะ เริ่มผู้บริจาคเลยเข้ามา เริ่มเข้ามา 20 30 มื้อวานเลขในกลุ่มเขาเจ้าก็โอนเข้ามาทำบุญนำ เลขสำหรับเพิ่นลงขันซื้อเลขเกินมา เจ๊แดงก็สิได้ร่วมทำบุญกับวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม บ้านเจ๊แดงเนาะ เป็นวัดป่าสายธรรมยุตเนาะ แล้วก็จะเริ่มไปแล้วค่ะ ผู้ใดถูกเลขก็ทยอยโอนมา ถูกเลขงวดนี้ก็โอนมาจัก 50 จัก 100 งวดหน้าก็ภาวนาให้ได้ 10 ได้ ขอภาวนาให้มันถูก ถ้าถูกแล้วสิร่วมทำบุญกับเจ๊แดง ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ภาวนาขอให้ถูกนำเจ๊แดง สิได้ทำบุญกับเจ๊แดง ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ภาวนาไว้แต่เดี๋ยวนี้เลยจนออกพรรษาค่ะ ถูกงวดใดเฮาก็ส่งมาเป็นต้นทุนบุญเฮา โซ่ถูกงวดใดก็ส่งมาเป็นต้นทุนบุญเฮาค่ะ เนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งหวยแม่ อย่าเว้าหลาย หวยคุณแม่กัลยานะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณคุณกัลยานะคะ เลขบน เลขบนว่าซั่น โอ้ย เจ๊แดงนี่ละบน บ่เลขบ่บนดอก เลขบน 6 กับ 7 ค่ะ 6 7 8 2 3 4 ต้องมา เลขกลุ่ม 1 ไม่มาแต่มี 1 อยู่ 61 71 เนาะ 62 72 63 73 นี่คือเลขสามตัวเด้อค่ะ เอา 4 ใส่หลักร้อย 4 ใส่หลักร้อยนะคะ จับตัวใดในนี่ สิ 83 ตัวเก่าอยู่บ่ท่านผู้ชมนะ อันนี้คือเลขล่างเนาะ เลขล่างเด่น 2 คือบ่ตัดงวดก่อนนี้นะ งวดก่อนเด่น 6 กับ 7 บ่ ถ้างวดก่อนนี่เฮาก็แนม เฮาก็จ้องแล้วเนาะ ถูกหลายอีกแล้วเนาะ มา 23 24 25 28 29 20 ค่ะ อันนี้คือเลขกลุ่มบนนะคะ นี่จะมา 1 ด้วย ท่านถึงได้เอาใส่ 1 เนาะนะ 71 นะ แถมไป 1 อันนี้ชุดนี้กับชุดนี้อันเดียวกันค่ะ ชุดเดียวกัน 6 7 8 2 3 4 นี่ 6 7 8 2 3 4 เนาะค่ะ 61 62 63 71 72 73 461 462 463 471 472 473 ข้างล่างเด่น 2 ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ เบิ่งไว้ พิจารณาไว้ หาหม่องไว้ ว่ามาตรงกับตัวใด ตรงกับเจ้าของมักบ่ ตรงกับเจ้าของฝันบ่ จั่งเอาเนาะค่ะ มักบ่จั่งเอาค่ะนะ เห็นเทะเลออยู่ก็บ่มักบ่เอาเนี่ย เห็นอยู่ก็บ่ได้ซื้อ คือเพิ่นว่า บางคนก็ว่าบ่เห็น บ่มีตาบ่ขึ้นหน้าจอให้เธอเลยอยู่ เจ๊แดงก็ว่าจั่งซี้เนาะ <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> เขียนใต้คลิปตรงนี้ เขียนให้นี่ เขียนให้นี่ บ่เบิ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่งนะ บางทีเพิ่นอาจสิฟังทำงานไป ฟังนำเนาะค่ะ ฟัง แต่เจ๊แดงบ่ได้เว้าเท่านั้นเองนะ เขียนกำกับใส่ให้ ถ้าผู้ใดจ้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งเพิ่นเห็นเบิดทุกคนค่ะ 632 631 612 งวดก่อนนี่เนาะ คลิปสรุปหวยตอนท้ายเจ๊แดงก็ถือให้เบิ่ง ถือเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง สุดท้ายก็วางให้เบิ่ง ก็คือสิเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าไม่พูด คนอื่นเงียบๆ เอาเจ๊แดงคือเงียบ คือบ่ไป สิว่า คนที่เขาจ้องมองดูเขาก็เห็นนะคะเนาะ คนที่ไม่ได้จ้องมองดูก็ไม่เห็น การดูเลขมันต้องดูให้คักๆ คำนวณให้คักๆ ก่อนตัดสินใจซื้อ อย่าซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า มองอาจารย์ใดเคยให้ถูก เฮาก็ เพิ่นเคยให้ถูก เฮาก็มอง ถ้าจับคู่บ่ถูก เฮาก็มองตรงที่เลขวิ่งเนาะ มันเข้ากับตรงไหนอะ เลขวิ่งนะ เฮาก็เอาตัววิ่งของเพิ่นนี่ไปจับกับเลขวิ่งของเพิ่นก็ได้ ตัวใดมาแฮง ถ้า 61 มาแฮงตรงกันนี่ เฮาก็ซื้อ 61 กัน 62 กัน นี่ล่ะ งวดนี้รู้สึกว่ามันจะมีเลขตรงกันหลายเจ้าที่เจ๊แดงบ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะเด้อ ยังไม่ลงคลิปค่ะ ตรงกันหลายเจ้ามากๆ ฟ้าวซื้อไว้เด้อค่ะ ตัวใดสินะ เจ๊แดงขอเว้าในคลิปคุณกัลยานี่ล่ะ คนสิบ่เข้ามาเบิ่งหลายดอก ให้ซื้อ 61 ไว้นะคะ ให้ซื้อ 61 ไว้ก่อน ก่อนมันจะดัง ก่อนมันจะอั้น เจ๊แดงยังบ่ทันได้ปล่อยคลิป รอก่อนค่ะ รอก่อนนะคะ ได้ตัวเลขมาแล้วแต่บ่คักใจ แต่สิเดินทางไปหาปู่อยู่ค่ะ รออีกจักวันที่ 10 ประมาณวันที่ 10 เด้อค่ะ สำหรับอาจารย์ดี สำหรับอาจารย์จอมปลวก ปู่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะ จะซื้อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ โอ้ย เว้าไปเจ้ามือก็สิอั้น ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาก็แล้วกันว่า หวยเจ้าไหนมาตัวใดตรงกันตัวใดจัดไว้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้มันคือ 72 งวดว่างหนึ่งนั่นนะ เนาะ คล้ายๆ กันเลยค่ะ มาตัวเดียวกันมับคือ 72 คืองวดว่างหั้นล่ะ แต่ว่ามันบ่ออก บ่ออกก็ซ่าง ยามมันถืกมันสิถืกดอกแม่นบ่ แล้วก็รอไม่มีที่มาวันสุดท้ายแค่นั้น เจ้แดงเดี๋ยวนี้ซื้อไว้เบิดแล้ว ที่พูดมาซื้ออาจารย์ที่ไหนเคยเข้าซื้อไว้หมดแล้ว แต่ว่าต้องรอวันสุดท้ายวันที่ไอ้หวยไม่มีที่มาถึงจะซื้อ จัดหนักเลยค่ะเนาะ โอ้ย จัดหนัก 12 ได้เป็นล้าน อันนี้มา 32 เลยบ่ได้หลายนะคะ ได้กำไรไปกินเอางวดละ 2-3 แสน 4 แสนก็เอาละ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ